จิ้งจอกเฒ่า สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉา จิ้งจอกเฒ่า เห็นความเหี่ยวเฉาของวอลุ่มเทรดหุ้นไทย วานนี้แค่ สองจุดสี่ หมื่นล้านบาทนิดๆ แล้ว สะท้อนถึงหลากหลายมิติ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ไม่ดีต่ออุตสาหกรรมหลักทรัพย์ ลามไปถึงเศรษฐกิจ อย่าลืมภาษีจากตลาดหุ้นมิใช่น้อยน้อยด้วยซื้อขายหุ้นแต่ละครั้ง ก็เจอภาษีมูลค่าเพิ่ม ยุคนี้นักลงทุนต้องช่วยเหลือตัวเองให้รอดแบบวันต่อวัน สกินอลาบอาราทอรี่ ปิดฉากโรดโชว์ ก่อนขาย ไอ พี โอ สี่สิบสี่ ล้านหุ้น สกินอลาบอาราทอรี่ หรือ เอส เค ไอ เอ็น ผู้พัฒนาจ้างผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ความงามแบรนด์ไทยที่เข้าใจผู้บริโภคยุคใหม่ ภายใต้แบรนด์ Skinsister และ Dermi ผนึก เอ พี เอ็ม ที่ปรึกษาการเงิน และ พี เอส ที ปิดท้ายโรดโชว์นำเสนอข้อมูลแก่นักลงทุน กรุงเทพมหานคร ก่อนขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวน สี่สิบสี่ ล้านหุ้น ระดมทุนเข้าตลาดหลักทรัพย์ เทคลีส ซื้อกิจการ จี ยู Pay ธุรกิจผู้ให้บริการชำระเงิน เทคลีส เอ็น พี เอ็น ส่งลูก เทคลีส เอ็กซ์ โฮลดิ้ง ซื้อกิจการ จี ยู Pay ธุรกิจผู้ให้บริการชำระเงิน ชั้นนำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เงิน สิบห้า ล้านบาท จากนายชวันเจียนวนนท์ ถือเป็นรากฐานสำคัญในการเสริมความแข็งแกร่งของ ที แอล สู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของประเทศไทย โดยวางรากฐานอันแข็งแกร่งสำหรับการเติบโตอย่างก้าวกระโดดในยุคดิจิทัล โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม